สำหรับวันนี้นะครับโอ้โห เครื่องบินสุดยอดมากเลยนี่มีห้องนักบินด้วย cockpit นะครับโอ้ถือขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนบอกโอ้โหเครื่องบินอะไรเนี่ยแค่ถือก็เท่แล้วยังไม่ต้องปาที่สำคัญลำนี้นะครับปาไกลฉวัดเฉวียนเหมือนกับเครื่องบินรบ fighter ของเราเลยเดี๋ยวเรานะครับไปดูประสิทธิภาพกันก่อนไปกันเลย สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับเราจะใช้เป็นกระดาษ A4 เหมือนเดิมนะครับ โดยเราจะเริ่มนะครับจากการพับครึ่งนะครับในแนวยาวของกระดาษนะครับวิธีก็จะเหมือนทุกครั้งนะครับ พ่อโดมก็จะให้มุม2มุมนี้มาบรรจบกัน จึ๊บนะครับ บรรจบกันปุ๊บนะครับแล้วก็มากดที่ช่วงปลาย แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง นะครับเนาะชึบ โอเค จากนั้นเราวางกระดาษนะครับไว้ที่โต๊ะนะครับ ค่อยๆกดลงไปนะครับจะสังเกตว่าบริเวณสันเนี่ยจะเป็นไกด์นะครับนำร่องให้เรากดง่ายนะครับกดอย่างเดียวนะ เสร็จแล้วเราค่อยรีดกระดาษนะครับเราจะรีดจากตรงกลางไปด้านข้างนะครับวางมือนะครับรีดจากนิ้วโป้งออกด้านนอกอย่างนี้นะครับ ก็จะได้กระดาษที่สวยงามมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมานะครับนี่พับหัวอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับเหมือนทุกคลิปนะครับพ่อโดมก็จะชอบทำทีเดียวทั้งคู่นะครับแล้วให้ดูมุมตรงกลางนะครับ มุมตรงกลางให้ อยู่กลางลำตัวแล้วก็กดไปเลยชึบ แน่ เร็วสะใจ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาปลายแหลมตรงนี้นะครับมาบรรจบที่กึ่งกลางด้านล่างสุดนะครับ ชึบ แล้วก็กดย้อนกลับไป นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะกดนะครับดูซ้ายขวาสักนิดนะครับปรับให้มันเท่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็รีดออกมานะครับ ก็ได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคว่ำกระดาษอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราจะพับนะครับบริเวณนี้นะครับพับขึ้นโดยเราจะพับที่มุมตรงนี้นะครับวิธีการก็คือเราเอามาด้านนี้ก่อน นี่เห็นไหมเราให้มันแหลมที่สุดเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เนาะ ชุบแล้วกดเข้ามานิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะ เสร็จแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง แหลมที่สุดเลยนะครับ แล้วก็กลับมาด้านนี้นะครับเอาจากด้านข้างเข้ามาข้างในนะครับกดอย่างเดียวเนาะ พอเรียบแล้วก็รีดจากตรงกลางออกข้างนอก เอาละ เสร็จแล้วเราก็จะได้กระดาษนะครับทำมาเป็นรูปนี้เนาะชืบมาไม่งงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นจุดที่งงมากที่สุดนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเอา สันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพับนะครับเราจะพับสันนี้เนาะ โดยเรายังไม่พับช่วงนี้เนาะตรงนี้เราไม่ยุ่งกับเขานะครับเราจะพับเฉพาะช่วงหัวอย่างเดียว ตรงนี้เริ่มยากแล้วนะครับแล้วก็ต้องระวังขาดด้วยเพราะโดมจะพับยังไงดีให้เราเห็นอย่างนี้ก็ได้ เราจะพับมาเห็นไหม พับมาให้อยู่ประมาณตรงกลางนี้ชึบแล้วเราก็กดเฉพาะข้างในนี้นะครับนี่ กดเฉพาะโซนหัวนี่เองนะ พอกดโซนหัวตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีด้านนี้นะด้านนี้เราเอานิ้วนะครับแหย่เข้าไปข้างในนะครับ ทำเป็นช่องไว้นะครับ เนี่ยข้างในนี้เนาะ เอานิ้วเป็นช่องไว้แล้วก็กดให้มันเป็นรอยเดียวกับข้างในนี้ครับเป็นไกด์เดียวกันเห็นไหมกดให้มันตามเส้นนี้เลยนะ นิ้วเข้าไปแล้วกดให้มันเส้น สุดท้ายนะครับ เนี่ยสังเกตให้ดีนะ มันก็จะได้ยอดแหลมตรงนี้เนาะ แล้วเราก็มา ทำให้ขอบนี้นะครับปลายนี้เนาะ เห็นไหมปลายนี้มันจะต้องปึ๊บเบี้ยวไปนิดนึง ปลายนี้นะครับมันก็ควรจะต้อง นี่ยิงแหลมมาที่กลางลำตัวนะครับ อันนี้แหละยากสุดของลำนี้คือตรงนี้นะครับ รับรองว่า เชื่อไหมจะต้องมีคน replay <laughs> เพราะยากจริงอันนี้นะครับจะต้องมีคน replay แน่นอนแต่ใครไม่รู้นะครับ <laughs> replay ได้ไม่ผิดกติกานะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ พับที่หัวก่อนนะครับ พอพับที่หัวมาเสร็จนะครับเฉพาะที่หัวเนาะ ชึบแล้วก็เอานิ้วนะครับ แหย่เข้าไปด้านในนี้ฝั่งนี้นะครับชุบ แหย่ให้มันไปถึงตรงเส้นมันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเส้นที่เราพับ นี่ถึงตรงนี้เลยนะนี่ตรงนี้นะครับชึบ โอเคแล้วก็พับตามรอยที่เป็นจากตรงนี้มาครับจะพับจากข้างในเอานิ้วชี้นี่แหละเป็นตัวพับนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมานะครับ แล้วก็ทำให้ตรงนี้แหลม ไม่เท่ากันนิดๆหน่อยๆก็ <laughs> ไม่ซีเรียสมากนะครับเพราะอันเนี้ยตรงเนี้ยใครจะหาที่อยู่ดีๆจะให้สองอันนี้นะครับมาบรรจบกันตรงนี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แต่เราจะให้ความสำคัญก็คือว่ามุมนี้กับมุมนี้ควรจะเท่ากันนะครับ ไหนพ่อดมลองดูซิว่ามันเท่ากันไหม อันนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงมากนะครับอันนี้ก็คือเราตอนที่เราพับเนี่ย เราวางสเกลไว้ดีนะครับ ขอบสองมุมนี้มันก็เลยเท่ากัน นะครับเห็นไหมสวยเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวๆตรงนี้นิดหน่อยก็ <laughs> หยวนๆครับหยวนๆเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเปิดเอาด้านนี้ออกนะครับ งงไหมเอาใหม่นะ เราก็จะเปิดเอาด้านนี้ออกนะครับเอากระดาษด้านนี้ออกนะครับแล้วก็พับกลับมามันจะเป็นรูปทรงนี้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะพับอันเนี้ยกลับไปด้านนี้ เอาใหม่นะ เผื่อใครรีเพย์นะครับเราใช้ดูจากไอ้ฝั่งซ้ายเอานะครับ เราก็ เปิดเข้าออกมานะครับเอาลิ้นข้างในเนี่ยออกมาก่อน นะครับออกมาก่อน แล้วก็ ทบกลับไปเป็นทรงนี้ก่อนเราก็เอาด้านนี้นะครับ วิ่งกลับมาด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้รูปทรง ประมาณนี้นะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับสบายใจได้แล้วนะครับเพราะง่ายแล้ว <laughs> เราจะมาพับนี่ตามรอยนี้นะครับ พับอย่างนี้เนาะ สองข้าง แล้วพอเราได้ทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็พับ นี่โอ้อันนี้เบี้ยวไปหน่อยตรงนี้ก็ ยังแก้ทันยังแก้ทัน ชิดไปหน่อยนะเสร็จแล้วเราก็พับด้านในนี้ครับตลบกลับเข้าไป โอ้โห อันนี้ไม่ต้องร่อนก็ยังสวยนะครับลำนี้ เท่มากเป็น fighter นะครับเครื่องบินรบ โอเค จะได้ทรงประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ พับทบกลับเข้าไป ตรงนี้ดูดีๆนะครับอย่าเพิ่งกด ดูขอบสองขอบนี้นะครับเมื่อกี้ถ้าใครพับมาสวยเนี่ยตรงนี้พูดเลยครับ เท่ากันเป๊ะมากๆนะครับ สุดยอดมากนะครับ จากนั้นนะครับนี่ เราก็จะพับนี่นะครับจากหัวแหลมๆนี่เลยนะครับ พับเฉพาะหัวตรงนี้เนาะ พับมาก่อน แหลมเฟี้ยวนะครับ แหวกอากาศนะครับ เราพับแหลมๆมาได้ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็กลับมาด้านหลังนะครับ เราเอาด้านนี้นะครับ นี่ ให้เส้นนี้นะครับไปอยู่ที่ขอบตรงนี้นะครับคนที่ไม่เป็นนะครับไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะครับ ก็ไม้บรรทัดขีดนี้ชื่อ นะครับเราก็ขีดเส้นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาช่วงสันลำตัวนี่นะครับ จับให้ดีนะครับพยายามบีบขึ้นมา บางทีมันจะเนี่ยครับไอ้ช่วงตรงกลางเนี่ยนะครับเราจะไม่เอาขึ้นตรงมานะครับเพราะมันจะเป็นห้องนักบินนะครับ เราก็จะบีบขึ้นมาแต่ว่าช่วงตรงกลางเราไม่เอาขึ้นเนาะที่ว่ายื่นออกมาแล้วก็มาปรับนะครับ ตัวเครื่องบินให้อยู่ที่เส้นนะครับไม่เกินนะครับต่ำกว่าเล็กน้อยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รีดไปนะครับ จากนั้นเราก็พับอีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้ระวังนะครับระวังช่วงหัวอย่าเอาช่วง ห้องนักบินของเราเนี่ยเห็นไหมไอเนี่ยตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องพับเพราะเดี๋ยวสุดท้ายมันจะยื่นออกมาครับ ด้านนี้ด้านนี้ นะครับ เห็นไหมไอ้ตรงนี้นะครับพยายามอย่าพับมัน นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะยื่นออกมา เอาละค่อยๆพับขึ้นมานะครับ จากหัวไล่ไปแล้วก็ดูสองมุมนี้นะครับ เอาให้มันเท่ากันนะครับเครื่องบินจะได้ balance นะครับแล้วก็กดนะครับแล้วก็รีดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จัดในส่วนของด้านหน้านะครับ เอาให้มันแหลมที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นนะครับเราจะมาพับนะครับนี่ ปีกแนวตั้งนะครับพับขึ้นไปนะครับประมาณเซนหนึ่งให้ขนานกับของเดิมนี่เห็นไหมดูปีกข้างล่างนะครับนี่ มันก็จะขนานจากของเดิมนะครับประมาณเซนหนึ่งแล้วก็พับกลับอีกด้านหนึ่ง ที่รอยเดิมนะครับ เอาละจากนั้นเราก็มารีดกระดาษกันนะครับ นี่เราจากบริเวณหัวนี้เราก็รีดไปข้างหน้านะครับอ้าวเท่เลยอุ้ยใช้แบบสั้นดีกว่านะครับ โอเคใครอยากได้ที่รีดกระดาษอย่างนี้นะครับเท่ๆแบบพ่อโดมอย่างนี้นะครับดูแล้วแบบเพื่อนเห็นโอ้โหมือโปรมาของจริงมานะเนี่ย ก็ไปดูคลิปเก่าๆนะครับอาจจะย้อนไปเป็นปี <laughs> อุ้ยของฟรีมันก็ต้องมีอะไรอะความลำบากหน่อยสิจะให้กันง่ายๆได้ยังไงย้ำนะครับฟรีไปหาดูกันนะครับวิธีการได้มาซึ่งที่รีดกระดาษแบบมือโปรอย่างนี้นะครับ ลำนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะครับบินไกล บินดีด้วยนะครับอ่ะ แล้วเราก็มาปรับเครื่องบินกันนะครับเราจะเริ่มจากการนี่เปิดตรงนี้ก่อน นะครับ ชื่อให้มัน90องศากับตัวปีกนะครับเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยจับที่ตัวเขาไว้นะครับตรงนี้มันจะหนาๆเนาะอยู่ประมาณนี้มันจะหนาๆแล้วเราก็ดันตรงนี้ขึ้น ดันให้มันเป็นลักษณะนี่ตัว V แต่เห็นไหมนี่ปีกด้านนี้มันยังไม่90เนาะเราก็ทำ ไม่ตั้งฉากนะ ไม่ตั้งฉากกับตัวอีกปีกอีกอันนึงเราก็ปรับให้มันเรียบร้อยประมาณนี้ทีนี้เราลองไปปาดูนะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับลักษณะก็คือเป็นจรวดที่พุ่งไกลเลยนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเหมือนเดิมเลยถ้าหัวทิ่มทำไงครับหัวทิ่มเราก็ปรับตรงนี้ให้มันงุ้มเข้ามานะครับปรับให้มันโค้งเข้ามา แล้วลองไปปาดูนะครับคิดว่าแค่นี้มันน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับบางลำก็ไม่ต้องปรับนะครับขึ้นอยู่กับสัดส่วนนะครับน้ำหนักกระดาษที่พับกันนะครับก็ลองกันดูครับสัปดาห์หน้าจะเป็นลำไหนไม่ผิดหวังแน่นอน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โห สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่าชอบพับกระดาษนะครับหรือชอบเล่นของเล่นแบบพ่อโดมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกด subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆจากพ่อโดม KID can CRAFT นะครับและพ่อโดมยังมี Facebook นะครับ KID can CRAFT ชื่อเดียวกันเลยเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนสัพเพเหระต่างๆนานากัน อย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ